Ang ina ยยังสวดูสิยังสวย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 ,สย,สวย90 92กท <92. S 2> ่าไหร่ฮะคาราเต้ภาพรึเปล่า20ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> 20เหรอ20พอดีกลังสวยพอดี ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ 60, 60. แต่ก็ย um, ังสวยนะกลางเท่าไหร่จ๊ะ40ใช่ไหมเอาเท่าไหร่ก็ช่างเถอะรวมๆกันเนี่ยในไลฟ์สดด้วยที่ประชุมรัฐสิทธิ์อินตาไทยราดวันนี้แล้วก็คณะเจ้าภาพด้วยนะครับทุกคนอยู่ที่เนี่ยดูสิยังสู